ค่ะ เดี๋ยวพี่อุ้ยก็นั่งไปเลยนะคะ ไม่ต้องปิดลำโพง เดี๋ยวอาจารย์จะทักเข้าไปค่ะ นั่ง นั่งในแบบที่พี่อุ้ยเคยนั่งมาเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ นั่งได้เลยค่ะ ค่ะ พี่อุ้ย
ค่ะ
ค่ะ นั่งเมื่อกี้นะคะ
อาจารย์
ที่สัมผัสได้ พี่เห็นลูกแก้วอยู่กลางตัวหรือยังคะ เป็นลูกแก้วใส
ไม่เห็นค่ะเห็นเห็นแต่บนท้องฟ้าค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นจุดๆแบบสีขาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วพี่เห็นแสงสว่างเป็นสีทองรอบๆตัวไหม
ไม่ไม่เห็นค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
อ่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวนั่งต่อนะ นั่งให้เห็นก่อนนะ เดี๋ยวถึงจะพาออก ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักหน่อยหนูจะทักเข้ามาอีกนะ เดี๋ยวให้พี่นั่งดูก่อน ถ้าไม่เห็นจะออกไม่ได้ เดี๋ยวให้เห็นก่อนถึงจะพาออกค่ะ
ต้องต้องเห็นแบบแสงสีทองรอบๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านั่งไปมันก็จะเห็น ถ้าไม่เห็นก็ต้องนั่งอีกค่ะ ก็แสดงว่าแนวที่ฝึก แสดงว่าแนวที่ฝึกมาคือไม่ ไม่ได้ เดี๋ยวนั่งอีก ถ้าไม่ได้จริงๆแล้วค่อยจะให้ฝึกดูลมหายใจเข้าออกค่ะ แล้วก็ถึงจะให้ฝึกเข้าไปในฌานค่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบ
อันนี้บางทีอุ้ยก็ออกแบบฝึกออกมาข้างนอกอ่ะแบบเดินออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะต้องฝึกให้อยู่ข้างในใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องฝึกตามลำดับก่อนค่ะ เพราะ เพราะจะดูว่าสิ่งที่เราฝึกน่ะ คือถ้าไม่บอกให้ออกอย่าออกไปค่ะ เพราะว่า
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ มันต้องอยู่ข้างในแล้วเราจะดูว่าสิ่งที่เรานั่งเราปรากฏเห็นตามที่เห็นไหม ถ้าจิตเราออกไปมันก็จะไม่เห็นตาม ค่ะ มันต้องฝึกไปตามสเต็ปกำลังค่ะ
อ๋อค่ะ
อย่าเพิ่งออกไปเพราะยังไม่ได้ให้ออกไปค่ะ
อาจารย์
นั่งก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คือออกไปพิจารณาตัวเองอะค่ะพิจารณารูปร่างอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งค่ะ
อย่างจะจะไม่
ยัง ยังไม่ใช่เวลาออกค่ะ
อ๋อค่ะ
ให้นั่งอยู่ข้างในกับตัวเองก่อน ดูอาจารย์จะดูว่า
โอ้ค่ะอาจารย์
ค่ะ จะออกไปได้ไหม จะพาไปได้ไหม
ค่ะ
เพราะบางทีที่เราออกมันอาจจะออกไปได้หรือไม่ได้ต้องดูก่อนค่ะ ว่าใช่ไม่ใช่
โอ้
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูลูกแก้วไม่ต้องดูอะไรนะคะอาจารย์ดูจิตเฉยๆนะลมหายใจเข้าออกใช่ไหมคะอาจารย์
นั่ง นั่งเหมือนที่พี่อุ้ยเคยนั่ง
เฉย
แต่ไม่ต้องออกไปค่ะ นั่งไปเลย เดี๋ยวอาจารย์จะจะดู
ๆอ๋อค่ะ
เพราะว่าเวลาดูเรา
หรือว่าเราพิจารณาดูลูกแก้วได้ไหมคะลูกแก้วไว้ข้างในท้องหรือไม่ต้อง
ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ฮะ
ให้พี่อุ้ยนั่งแบบปกติทั่วไปที่เคยนั่ง
ไม่ต้องโอเค
ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปจับอะไร แต่ให้นั่งแล้วช่วงที่เรานั่ง
โอเค
เราจะปรากฏระบบจิตของเรา เราจะสัมผัสอะไรได้บ้าง คือให้มันเกิดที่ระบบจิตของเราทั้งหมดเลยค่ะ
ให้มันอยู่ข้างในแล้วก็ดูลมหายใจเข้าออกเฉยๆใช่ไหมคะ
คือพี่อุ้ยฝึกมาแบบไหนเอาเอาตามที่เคยฝึกค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แบบ ออกไปเพราะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาออกอย่าเพิ่งส่งออก ค่ะ
อ๋อ
เพราะเรายังไม่ได้ให้ออกไปตอนนี้คือเราจะดูระบบจิตภายในของเราทั้งหมดว่าเรานั่งเราได้อะไรบ้างแล้วมันเห็นอะไรแล้วจะสามารถออกได้จริงไหมเพราะว่าการที่เราออกไปมันจะจริงไม่จริงมันก็ต้องดูอีกกรณีหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะอาจารย์
ค่ะถ้าออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าเราไปได้ไม่ได้เพราะอาจารย์กำลังดูตาม step ที่เราฝึกอยู่ว่าตอนแรกที่ฝึกคือมันนั่งนี่มันจะมีแสงสว่างก่อนเมื่อกี้ แล้วก็จะปรากฏลูกแก้วปรากฏขึ้นเป็นปรากฏปรากฏลูกแก้วใสอยู่ขึ้นระหว่างกลางตัวเราก็ดูว่าเราจะสัมผัสได้ไหมแล้วสักหน่อยก็จะปรากฏเป็นแสงสีทองรอบๆตัวเยอะแต่ถ้าเราไม่เห็นก็แสดงว่าจิตมันเลยไปแล้วแล้วมันข้ามขั้นตอนไปคือเราไม่ได้ดูภายในตัวเองหรือว่านั่งอยู่กับตัวเองเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่กับตัวเองคือออกไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งออกเพราะว่า
ก็ตอนที่นั่งนั่งอยู่แล้วแล้วตามันก็ยิบก็ยิบก็ยิบอาจารย์แล้ว
ค่ะ ตาตากระพริบกระพริบนี่หมายถึงว่ามีองค์สัมผัสนั่งร่วมด้วยนั้นเราต้องเชิญออก
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะต้องเชิญออก
ที่เชิญแล้วค่ะ
ค่ะต้องเชิญออกไม่งั้นก็จะไม่เกิดจากบารมีตัวเองค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเชิญออกแล้วค่ะแล้วท่านก็ก็ก็นิ่งไป
จะอ่ะถ้านิ่งแล้วเราก็นั่งดูดูตัวตัวเรานั่นแหละคือดูดูเราที่เราเคยฝึกมาแบบไหนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อาจารย์จะดูกำลังว่าที่เราฝึกมันมันได้ขนาดไหนแล้วตอนเนี้ยถ้าเออถ้ามันได้ออกไปได้ก็จะไม่ต้องมาดูลมหายใจอีกเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ก็ต้องฝึกดูลมหายใจเพื่อถอดกำลังฌานออกไปค่ะ
คือที่ปฏิบัติมาก็คือน้อยมากอะ สองสามวันครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยอาจารย์
ค่ะ ไม่น้อยไม่เป็นไรค่ะคือเราจะดูว่ากำลังจิตของเรามันจะจูนของเก่าด้วยได้ไหมที่จะออกไปได้ไหม
อ๋อ
คือ
โอเคค่ะ
อะไร คือเอาง่ายๆพี่เคยไปฟังคลิปสอบจิตของอาจารย์อยู่เนาะ
ฟังฟังค่ะฟังค่ะฟังหมดเลยค่ะ
เออถ้าฟังอยู่อย่าเพิ่งออกไปค่ะ
ตั้งแต่ มาบัตรหนึ่งสองสามสี่
ค่ะถ้าถ้าเคยฟังอย่าเพิ่งออกไปต้องอยู่กับตัวเองก่อนเพราะอาจารย์จะดูกำลังจิตของเราเพราะว่าเราจะจับได้ไหมในสิ่งที่เราฝึกเพราะระบบจิตของเรามันสัมผัสมาตาม
ชั้น ออกค่ะ
step ที่อาจารย์บอกแต่ถ้าเราสัมผัสตาม step ไม่ได้คือจิตเราไม่ได้อยู่กับตัวคือเราออกไปก่อนค่ะถ้าออกไปก่อนมันก็จะฝึกไม่ได้ค่ะตาม step เพราะการที่เราออกไปต้องดูด้วยว่าเราจะออกไปจริงไม่ไปจริงหรือว่าเราสัมผัสได้จริงไม่ได้จริงมันก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราฝึกได้จริงไหมค่ะ จูนได้จริงไหม
เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่อะไรนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือ นั่งไปเลยค่ะเราเคยฝึกแบบไหนเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ถ้าเราเคยเข้าฌานได้เราก็เข้าไปเพราะอาจารย์จะดูว่า
อ๋อ อ่า อ๋อถ้าไม่ได้ก็
ถ้าถ้าเราสัมผัสได้อะไรได้แล้วพร้อมที่จะออกได้อาจารย์จะรู้ค่ะแต่ถ้าเรายังสัมผัสตัวไม่ได้แล้วเราออกไปก่อน เนี่ยมันคือมันมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวเองคือเราออกไปแล้วค่ะ ตัวนั้นออกไปแล้วมันการการสอบมันก็จะยากหน่อยนิดนึงเพราะว่าจิตเรามันออกไปแล้ว คือถ้าจะให้มาฝึกมันก็ต้องดูก่อนว่าเราไปได้จริงไหมอยู่กับเนื้อกับตัวจริงไหมแล้วสัมผัสได้เหมือนคนอื่นไหมประมาณเนี้ยค่ะ ให้ให้พี่จะทำยังไงก็ได้ให้สัมผัสได้เหมือนที่หนูบอกค่ะ เพราะว่ากำลังจิตของพี่มันเกิดแบบนี้ทั้งหมด แต่ถ้าพี่จับกำลังจิตของตัวเองไม่ได้คือ แสดงว่าพี่ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว คือจิตพี่ส่งออกข้างนอก พี่จะทำยังไงก็ได้ที่จะให้มันจับสัมผัสอยู่ในตัวเองให้ได้
อืม
อย่าเพิ่งออก เพราะว่าคนอื่นที่เขาฝึกเขายังไม่ออก
ตัวเอง
เขาจะอยู่กับตัวเองก่อน เพื่อสัมผัสดูตัวเองก่อนว่า อ่า ตัวเองเกิดอะไรบ้างอยู่ระบบจิตระระบบร่างกายที่มันเกิดขึ้นในระบบสัมผัสจิต อย่างบางคนที่เขาฝึกใหม่ๆเนี่ย คือเขาจะต้องสัมผัสจิตของตัวเองก่อน ให้รู้ว่าเออระบบสีของจิตเป็นอะไร มีสัมผัสองค์ได้ไหม สัมผัสคลื่นพลังได้ไหมที่อยู่กับตัว คือเล่นอยู่กับตัวก่อนอย่าเพิ่งออกไปค่ะ
เวลาเล่นอยู่กับตัวเนี่ยเราเวลาเรามองอ่ะเรามองเข้าไปในแบบ ตรงในความว่างเปล่าใช่ไหมคะอาจารย์
คือ
อยู่ในร่างกายมอง
เดี๋ยวพี่ไม่เข้าใจ <laughs> พี่ไม่เข้าใจในการฝึก เดี๋ยวอาจารย์จะบอก ค่ะ
จ้าจ้า
คือพี่ไม่ต้องไปจับอะไรทั้งนั้นเลย คือพี่เคยฝึกแบบไหนมา พี่ดูลมหายใจเข้าออกหรือว่าฝึกพุทโธอาจารย์ถามก่อน
เอ่อดูลมหายใจเข้าออกอะค่ะ
แล้วก็มีพุทโธด้วยไหม
เข้าแล้วก็ แล้วก็ออกโอ้ใช่ค่ะ
อ่า ให้ทำอยู่อย่างนั้นอย่าเพิ่งออกไปไหน ให้อยู่แค่เท่านั้นพอค่ะ
พอค่ะ เท่านั้นพอโอเค
ใช่ ถ้าอยู่แค่เท่านั้นแล้วถ้ามันจะเลยเป็นฌาน เดี๋ยวจะดูจะรู้เองว่า ถ้าเลยเป็นฌานปั๊บมันจะจับได้ว่า เออ เราจะออกไปได้จริง เพราะว่าการที่เราออกมันอาจจะออกไปจริงหรือไม่จริงอีกกรณีหนึ่งหรือว่าเราไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลย หรือว่าแค่ส่งจิตออกไปข้างนอก แต่ว่าสติไม่อยู่กับตัว
อืม
มันก็จะสัมผัสอะไรไม่ได้ ตอนเนี้ย คือต้องมาเล่นให้เป็น step ก่อน ไม่งั้นมันจะจูนไม่ได้ ถ้าพี่เล่นออกไปเลยปั๊บจิตมันจูนไม่ได้ มันจะสัมผัสไม่ได้เลยสักอย่างค่ะ
อืมเข้าเข้าพุทโธออกแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าแบบบางทีถ้า ถ้าถ้าคำบริกรรมมันหายไปเราก็ไม่ต้องไปตามมันแล้วเราก็ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะมันจะเลยเป็นฌาน
ที่อาจารย์สอน
ถ้าเกิดมันเป็นฌานสามแล้วพร้อมที่จะออกเดี๋ยวอาจารย์จะพาออก
อ่า
แต่ช่วงที่
ค่ะ
ก่อนที่จะออกไปอาจารย์ก็จะมาสอบถามก่อนว่าสัมผัสเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะมันจะต้องรู้ภายในตัวเองทุกอย่าง และรอบตัวเองทุกอย่างว่าเออเรานั่งเราฝึกเราเห็นอะไรเราสัมผัสอะไรได้บ้างที่มันเกิดกับตัวเอง
ค่ะ โอเค
ค่ะให้เป็นแบบนี้ค่ะอ่ะโอเคเนาะ
ค่ะใจแล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ้ยเห็นแสงสว่างข้างหน้าหรือยังคะ มันจะออกสีเขียวออกทองค่ะ
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะอาจารย์
ค่ะ แล้วพี่สัมผัสอ่าเห็นเหมือนแสงลูกแก้วรอบตัวไหม เป็นออก สว่างสีเขียวออกทอง
มันไม่เห็นอะไรอะค่ะอาจารย์
อ่า ถ้าไม่เห็นก็ ลองนั่งเพ่งข้างหน้าดูนะ ต่อไปลองเพ่งดูว่าจะสัมผัสได้ไหมอ่าเดี๋ยวอาจารย์ให้นั่งอีกค่ะ
เพ่งเพ่งข้างหน้าคือเพ่งเพ่งอะไรคะ หมายถึงนั่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ นั่งเหมือนเดิมแล้วก็กำหนดจิตเพ่งไปข้างหน้า เราว่าจะเห็นแสงสีอะไรค่ะ
เพ่งเหมือน
แค่เพ่งนะไม่ต้องออกไปนะอย่าออกไปค่ะ
ได้ค่ะ จ้าจ้าได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ แค่เอาแค่แสงให้ได้ ถ้าแสงได้ก็จะออกได้ค่ะ ถ้ามองไม่เห็นอะไรเลยสัมผัสไม่ได้เลย การออกไปก็จะออกไปยากค่ะ แสดงว่าเราฝึกไม่ได้ ฝึกไม่ได้แล้วก็สัมผัสไม่ได้ในส่วนการที่จะออกถอดจิตออกไปค่ะ แสดงว่าการที่ฝึกมาหรือเล่นมาสมัยก่อน คือใช้กำลังขององค์ไม่ได้ใช้กำลังของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คือเราจะฝึกเพื่อให้ได้กำลังของตัวเอง ไม่ใช่ให้เกิดจากองค์นะค่ะ
ใช่ค่ะตอนนั้นน่ะองค์เข้าก็ ได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดีที่มาเจออาการอาจารย์ซะก่อนค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้มีตัวโยกด้วยไหมสักหน่อยไหม
อืมไม่ไม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยค่ะ
ถ้าไม่ค่อยมีก็ดีแล้วแสดงว่าองค์ท่านไม่ได้สัมผัส งั้นเราจะเป็นการฝึก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราฝึกเองอะไรเองมันจะไปได้เร็วกว่า ถ้า
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ โอเค นั่งเพ่งเลยนะถ้าเห็นแสงจะได้ออกไปง่าย
ไม่ ไม่หยก
ค่ะ
ได้ค่ะเพ่งข้างหน้านะคะอาจารย์
จ้ะ จ้ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะทักเข้าไปอีกทีค่ะ
เออจริงๆเราต้องปิดไฟหรือเปิดไฟคะเนี่ยที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยค่ะ
คือเปิดไฟค่ะ ส่วนใหญ่ก็เปิดไฟค่ะ
อ๋อ
จะไม่มีปิด
อ๋อนี่อุ้ยปิดไฟอยู่ค่ะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยว
ค่ะ จริงๆก็แล้วแต่สะดวกแต่ส่วนใหญ่เขาก็เปิดกันนะคะ
เปิดไฟค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ เราจะได้เห็นตามความเป็นจริงนะคะ ว่าเออมันเป็นแบบไหน
ทำทำผิดทั้งหมดเลยนะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ จะ จะได้เข้าใจค่ะ ดีละ ค่ะ
เพ่งไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราท่องพุทโธ หรือว่าท่องอะไรหรือว่าต้องท่องไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็ท่องไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเข้าฌานได้มันก็จะไปของมันเลยค่ะ ก็พุทโธก็จะหาย ลมหายใจมันก็จะเบาลงไปเรื่อย
อ๋อเพ่งเพ่งไปข้างหน้านี่ก็ก็เหมือนเดิมครับเข้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะพุทโธเหมือนกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะ พุทโธเลยค่ะ
ว่านั่งเพ่งเฉย
ก็พุทโธแล้วก็เพ่งไปด้วยได้เลยค่ะ ถ้าถ้าจิตมันติดแล้วปั๊บมันก็จะสัมผัสได้ค่ะ
ๆโอเค โอเค
ค่ะ พี่อุ้ยคะเห็นแสงสว่างอยู่แถวหน้าผากยังคะ
นิดนิดค่ะอาจารย์
อ่า ใช่ มันจะมานิดเดียว มันจะมาไม่เยอะ มันจะมากับความมืดค่ะ มันจะมืดแล้วก็มีแสงริบหรี่แค่เท่านั้น คือช่วงแรกที่พี่อุ้ยฝึกที่นั่งแรกๆนะ ก็จะมีองค์พระแม่กวนอิม
จ้ะ
องค์พระพิฆเนศสัมผัสมาอยู่รอบๆตัว แล้วก็จะมีองค์พญานาค องค์ปู่ภุชงค์ค่อยๆเลื้อยมารอบๆ
ค่ะ
แล้วก็เข้าร่างสัมผัสในช่วงแรกค่ะ
ค่ะ
ก็พี่ก็ได้เชิญท่านออก อ่า เรียบร้อยก็ฝึกต่อ
จ้ะ
เมื่อฝึกต่อ
หก เข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อฝึกต่อแล้วก็แสงบารมีก็สว่างรอบตัวเยอะนะ คือจิตภายในของเราน่ะมันสัมผัสได้แล้วเหลือแต่จิตปัจจุบันเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อม ในช่วงนั้น คือจิตเราเล่นออกไปข้างนอกก่อน ก็เลยไม่ได้สัมผัสรวมกัน
ใช่
ก็เลยมองไม่เห็น แต่จริงๆแล้วแสงสว่างที่เกิดรอบๆตัวเป็นประกายสีทองสว่างระยิบระยับรอบตัว มากแบบที่สุดเลย เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ลูกแก้วอยู่กลางท้อง สัมผัสระหว่างบารมีก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ พอนั่งใหม่ พอได้นั่งใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือนี่แหละ รอบล่าสุดก็คือ แสงสว่างจะอยู่แถวหน้าผากริบหรี่มาก แต่ข้างหน้าก็แสงเยอะแต่ จะไม่ไม่ได้จับส่วนตรงนั้น คือเราจะมาจับที่หน้าผาก ถ้าเกิดขึ้นระหว่างที่หน้าผาก แล้วมีแสงแค่จับได้นิดเดียวคือฌานสามเกิดจะออกไปได้ อ่ะ เดี๋ยวนั่งอีกแป๊บนึง เดี๋ยวอาจารย์จะพาออกนะ เดี๋ยวจะทักเข้ามาอีกค่ะ
ตอนนี้ให้อุ้ยนั่งแบบไหนนะนั่งแบบปกติใช่ไหมคะนั่งเหมือนเดิมอะนะ
ค่ะนั่งปกติ นั่งแบบ
ข้างในนะคะข้างใน
นั่งแบบ นั่งต่อเลยค่ะ คือต่อจากเดิมเลยค่ะ นั่งได้แบบไหนต่อจากเดิมเลย คือพี่เคย เคยไหมแบบว่า
ไม่ค่อยมั่นใจเลย
คือพี่เคยไหมแบบว่า พอเรานั่งแล้วเราออกไปจากฌานตัวเนี้ย หรือออกไปจากจุดเนี้ย เรากลับมาเราก็จะต่อจากจุดเดิม เขาเรียกว่าให้ส่งอารมณ์เดิม
อ๋อ
หรือจำอารมณ์เดิม
ค่ะ
ที่เราออกแล้วก็ให้ต่อตัวนั้นเข้าไปได้เลยค่ะ
จำอารมณ์เดิม
อ่ะ ลองทำนะ เดี๋ยวจะเข้ามาทักอีกทีนึงค่ะ แล้วจะพาออกค่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็จูนติด
ค่ะ
เพราะว่าเราฝึกใหม่ครั้งแรกอาจจะประมาทแต่ละคนก็อาจจะเป็นได้ แต่ถ้าจูนติดแล้วรอบสองรอบสามก็ทำได้ง่ายค่ะ ไม่ไม่ยาก
ค่ะ
เพราะอาจจะยังไม่รู้แนวทาง อาจจะยังไม่รู้วิธีสอบค่ะ
ไม่ จะพยายามค่ะอาจารย์
ค่ะ แต่วันนี้ทำได้เห็นแสงแล้วอะไรแล้วก็ จูนติดแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเห็นแสงได้คือกำลังจิตตัวเองมันจูนได้ มันติดภายนอกภายในละ จูนได้ละ เหลือแต่ว่า สอบจิตเท่านั้นค่ะ อ่ะ นั่งทรงอารมณ์เดิมนะ เดี๋ยวต่อเลย เดี๋ยวสักหน่อยอาจารย์เข้ามาทักค่ะ ค่ะ กำหนดจิตเดินออกมาข้างหน้าเลยนะคะ จำหน้าอาจารย์ได้ จำหน้าตัวเองได้ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดินออกมาหาอาจารย์เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเตรียมไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็จดจำว่าสัมผัสอะไรได้บ้าง ได้มากได้น้อยก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะว่าออก ออกใหม่ ครั้งใหม่ ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ พาพี่อุ้ยกลับเข้าล่างแล้วนะคะ เดี๋ยว อ่า ถอนสมาธิออกมาแล้วมาคุยกัน แล้วคุยเสร็จพี่อุ้ยก็ไป อ่า แผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำก็เสร็จเลยนะคะ
อาจารย์
ค่ะ เมื่อกี้
โอ้ยแสบตา
เมื่อกี้ที่ไปนะคะ คือ ก็มุดอ่าเขาเรียกว่าหมุนตัวแล้วก็ลงใต้บาดาลค่ะ ก็ทะลุทะลวงลงไปใต้บาดาลชั้นลึกสุด
อ่า
ไปหาอ่า
ค่ะ
องค์ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช คือท่านอยากให้ไปหา
ค่ะ
ก็ช่วงที่ลงไป
ค่ะ
ก็ไปยืนต่อหน้าพระองค์ แล้วก็เคารพพระองค์ท่าน พระองค์ท่านจะนั่งอยู่แท่นบัลลังก์อยู่ในสว่างตรงนั้นจะเป็นออกสว่างทอง
ค่ะ
แล้วก็สลับมืด สลับทอง สลับสว่างสีเขียว ก็ท่านได้มอบรางวัลให้ อ่าพี่อุ้ย แล้วก็อาจารย์ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าท่านให้ลูกแก้วใหญ่สีชมพูเป็นเหมือนหัวใจนาคราชนะคะ ลูกแก้วใหญ่เลยนะ ใหญ่ประมาณเท่าฟุตบอลเลยค่ะ เท่าฟุตบอลตัวใหญ่เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ ให้พี่อุ้ยมาสีชมพู แล้วก็สีน้ำเงินให้มาสองลูกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้อาจารย์มาส่วนหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
ท่านให้เป็นรางวัล แล้วสักหน่อยก็กราบเคารพท่าน จิตของพี่อุ้ยก็ถอดไว้ตรงนั้นส่วนหนึ่งยังไม่ขึ้นมานะ คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาเองเพราะว่าถอดไปถอดมาได้ค่ะ ส่วน
ค่ะ
อาจารย์ก็เอาจิตปัจจุบันพี่อุ้ยกลับคืนมา ส่วนจิตที่แยกออกไปในอดีต เขายังอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเองค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ปฏิบัติค่ะ ก็สักหน่อยก็พาขึ้น ไปข้างบนสวรรค์ เมื่อขึ้นไปก็จะไปกราบองค์พระแม่กวนอิม
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายพระองค์ก็มีหลวงปู่ดู หลวงปู่มั่น แล้วก็หลวงตาหลายๆพระองค์ท่านที่เสด็จมา แล้วก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอยู่ด้านบน
ค่ะ
ก็ได้ทำความเคารพกราบทุกๆพระองค์
ค่ะ
แล้วท่านก็โปรยยิ้มให้แบบมีเมตตาจิต ให้พี่อุ้ยตั้งใจปฏิบัตินะ
ค่ะ
ทุกพระองค์บอกเดี๋ยวจะได้พบทุกพระองค์ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอขอบพระทัยท่านแล้วก็พาพี่อุ้ย เสด็จลงมาก็คือกลับลงมาค่ะ กลับลงมาก็พาลงไปแวะที่กลางป่าเพราะว่าองค์ปู่ฤาษีตาไฟท่านอยากให้ไปหา
ค่ะ
ก็จะสัมผัสเห็นอ่าเป็นเรือนไม้ เป็นเรือนไม้เหมือนทรงไทย อยู่กลางน้ำค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ลงไปหาท่าน ปู่ฤาษีตาไฟก็ได้บอกว่าให้ลูกตั้งใจฝึกนะ เดี๋ยวปู่จะไปหา ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ค่ะ แล้วก็ได้กราบลาพระองค์ท่านแล้วก็ กลับเข้ามาล่างค่ะ
ค่ะ
ช่วงช่วงที่ไปอ่าองค์พระฤาษีก็จะน้ำเนี่ยจะเย็นมากจะอยู่กลางหุบเขานะคะ อยู่กลางป่า
คือตอนแรกอะที่อาจารย์พาไปอ่ะขนลุกแบบสู้แบบแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเย็นแบบวูบทั้งตัว
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ มันเหมือนกับมันอะไรที่มันแล่นเร็วๆอะค่ะ
ค่ะ ใช่
เร็ว
หมุนลงเร็วมากเลยค่ะ ทะลุทะลวงลงไป
ๆแล้วก็แสบตามากเลยค่ะแล้วก็หายใจไม่ออก
ค่ะ ลงลงใต้น้ำก็จะแสบตาแล้วก็จะหายใจแทบจะไม่ออก
มากเลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยยังแสบอยู่เลยค่ะเนี่ยแสบตามากแล้วก็
ค่ะ
หายใจแบบติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดสั้นลงสั้นลงอะค่ะมันเหมือนกับอึดอัดหายใจไม่ออกค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าถอดจิตออกไป
แล้วก็มันเย็นว่าแบบตัวเนี่ยแบบขนลุกหมดเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันสุดยอดมันเหมือนกับมันออกไปจักรวาลนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราดำลงไปมันก็จะเหมือนอยู่ใต้บาดาลแล้วก็ความรู้สึกเรามันก็เหมือนแบบเงียบเงียบจนเหมือนเราอยู่ท้องอวกาศนั่นแหละค่ะใช่
ใช่
แล้วแล้วพี่สัมผัสแสงสีออกชมพูแล้วก็สีน้ำเงินได้ไหมเพราะเป็นลูกแก้วสว่างมากอยู่กลาง
ไม่ไม่เห็นนะคะอาจารย์
ค่ะแล้วแล้วสัมผัสเป็นเออ
เพียงแต่ว่าเหมือนแล่น
ค่ะ
เร็วแบบเหมือนแบบเครื่องบินเจ็ตอะแบบเร็วมากแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกทีนึงก็จะมา มาตัวเย็นเจี๊ยบแล้วก็มันแบบ
ค่ะ
ขนลุกทั้งตัวแล้วก็หายใจไม่ออกอึดอัดหายใจสั้น
ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วก็แสบตาแบบมากที่สุดเลยค่ะแสบแสบสุดๆนะคะ
อากาศ ค่ะ ค่ะใช่เพราะว่าดำลงไปเร็วเพราะว่าตอนที่พี่ลงไปพี่ลืมตาอยู่ใต้น้ำค่ะเพราะปกติคนคน้ที่เขาลงไปเขาก็จะอ่าเขาเรียกว่าหลับตาลงเนาะคือแต่พี่จะลืมตาลงไปเพราะแบบว่าอาจจะอยากดูนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้แสบตาได้สำหรับบางท่านบางท่านก็ลืมตานะแต่ว่าเขาจะไปแบบแปลงเป็นแบบกายพญานาคแต่ของพี่อุ้ยไม่ได้แปลงกายเป็นพญานาคนะคือลงไปด้วยกันเลยคือลืมตาลงอาจจะเร็วนะ
โอ โอ้ คือหายใจไม่ออกเลยตอนนั้นอ่ะมันลึกเข้าไปลึกๆไปเรื่อยๆแบบจนแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือคือมัน
ค่ะ คือสัมผัสได้เลยเนาะว่าลึกมากแล้วก็ลงไปเร็วอ่าเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้
ใช่
อ่าแล้วส่วนอื่นๆพี่สัมผัสได้เพิ่มไหมถึงอ่าอยู่ข้างบนความสว่างความเย็นความหอมแต่จะได้กลิ่นหอมตลอดทุกที่นะไปที่ใต้บาดาลก็จะได้กลิ่นหอมของดอกไม้ไปข้างบนก็ดอกไม้ไปที่ของปู่ฤาษีก็ดอกไม้คือจะมีกลิ่นหอมเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนธูปหอมนะคะตลอดทางเลยค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ได้กลิ่นแต่แต่แต่รู้สึกว่าขนขนมันลุกแล้วก็มันเย็นแบบทั้งตัวแล้วหมุนหมุนแบบเย็นไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เย็นแล้วก็หนาวแล้วแบบแบบแล้วก็แสบตาแล้วก็หายใจไม่ออกอึดอัด
ค่ะ คือสมมุติพี่อุ้ยสามารถอ่าทรงอารมณ์เดิมได้นะสิ่งที่เคยสัมผัสได้ แล้วถ้าเกิดหลังจากวันนี้พี่อุ้ยสามารถฝึกย้อนไปได้อีกนะ
ค่ะ
สัมผัสได้เราก็จะได้สัมผัสได้พูดคุย
อ๋อ
แล้วก็ไปสวรรค์แล้วก็ไปตรงหาองค์พระฤาษีก็จะได้สัมผัสได้ สามารถฝึกย้อนได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นทรงอารมณ์เดิม คือทางเคยเที่ยวแล้วจะเที่ยวได้อีก สามารถกลับไปฝึกย้อนจนสามารถคุยสื่อสารกับท่านได้ คือวันนี้ที่ไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า จูนจิตกับของเก่าของใหม่คือมันติดแล้วมันไปได้ ต่อไปเราก็จะรู้กำลังของเราในการออกการไป และการฝึกว่าสามารถทำได้จริงด้วยตัวเองนะค่ะไม่ได้เกิดจากองค์นะ แต่เกิดจากจิตตัวเองที่สามารถจูนแล้วก็ไปได้ ไปได้เท่าไหร่ก็คือตามนั้นเราก็ฝึกเพิ่มเอาค่ะ สามารถฝึกเพิ่ม
แล้วก็มีตาก็ยิบยิบยิบด้วยตอนที่ที่ลงไปอ่ะยิบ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 ก็มีบ้าง
ค่ะ ใช่ตัวนั้นคืออาจจะท่านอาจจะตามไปใกล้ๆแต่อาจจะไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ากายนะอาจจะตามไปใกล้ๆได้เพราะว่าองค์เอ่อปู่ฤาษีภุชงค์ท่านท่านขอให้ไปก็คือดึงไปเร็วด้วยก็คือไปพร้อมกันก็อาจจะเร็วหน่อยค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีอาการสัมผัส
คือสุดยอดเลยนะมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
ค่ะ ดีใจด้วยค่ะที่กายกายจริงเราจิตเราได้สัมผัสร่วมไปด้วย เพราะว่าจะเป็น
อืม
จะเป็นนิมิตหมายอันดีที่จิตกับดวงจิตเก่ากับดวงจิตใหม่ จะสามารถเชื่อมแล้วก็ฝึกได้
ค่ะ
ต่อไปก็คือให้เราควบคุมด้วยกายปัจจุบัน ควบคุมจิตอดีต เพื่อรวบรวมกันให้เป็นหนึ่ง ค่ะ เมื่อจิตอดีตเชื่อมจูนติดกับจิตปัจจุบันแล้วต่อไปก็จะเป็นหนึ่งอันเดียวกันด้วย จิตปัจจุบันควบคุมทุกอย่าง ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ ต่อไปต้องให้จิตปัจจุบันเราควบคุมในการฝึกการปฏิบัติทุกอย่างนะ ค่ะ จะช่วยให้ไปได้เร็ว
อืมค่ะ
แต่ต่อไปถ้าพี่ฝึกไปก็จะเกิดปาฏิหาริย์เพราะว่าได้ลูกแก้วมาหลายลูกแล้วนะ ลูกใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ สามารถกำหนดจิตเอามาเล่นได้ค่ะ ฝึกได้พลังจักรวาล
แต่ตะกี้ที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ปู่พุทธงท่านให้ลูกแก้วสีชมพู
ค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินนะ
เป็นชมลูกแก้วหรือเป็นอะไรคะหรือเป็นหัวใจ
เป็นลูกแก้วค่ะ แต่เป็นลูกแก้วเขาเรียกว่าหัวใจพญานาคจะเป็นลูกแก้วที่ใหญ่กว่าลูกแก้วธรรมดาปกติเขาเรียกหัวใจพญานาค
นะ
จะใหญ่มาก
แล้วก็
ใหญ่ใหญ่เท่าแบบแขนโอบก็ยังมีค่ะ แต่นี่คือท่านให้มาประมาณเท่าลูกฟุตบอลอ่ะที่เราเตะกันอยู่ในโลกโลกมนุษย์นี่ค่ะเท่านี้เลย
ชมพู
คือให้มาสองลูกใหญ่
แล้วก็สีน้ำเงิน
ค่ะ คือท่านมอบหัวใจให้เราเลยนะคะ หัวใจพญานาคค่ะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นกำลังบารมีที่ท่าน
คือคือให้มานี่หมายถึงว่าเป็นทิปใช่ไหมคะเป็นทิปเป็นทิปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ให้มาเป็นทิปแล้วเราก็จะสามารถนำเอามาเล่น คือท่านเอาให้แล้วเราก็เอาเก็บเข้าในตัวเราแล้วล่ะเรียบร้อย สามารถกำหนดไปฝึกย้อนที่ในกลางตัวหรือกำหนดลอยออกมาข้างหน้าเพื่อฝึกดึงดูดพลังจักรวาลนำเอามาใช้ได้ทั้งหมดค่ะ เพื่อให้เกิดพลังทิพย์จะไปได้เร็ว ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่ามีสองสีใช่ไหมคะสีชมพูกับ
ใช่ สีน้ำเงินค่ะ
สีอะไรนะคะ
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
ค่ะ
อ๋อ
ใหญ่มากมีพลังเยอะ
น้ำเงินที่คุณกบให้มานี่ไม่เกี่ยวนะคะน้ำเงินที่คุณกบให้มา
อ๋อไม่ไม่ค่ะ คือคนละละละอย่าง อันนี้คือปู่ให้มาต่างหากค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย
ถ้า ค่ะ ถ้าฝึกได้ก็จะไปได้ นี่แหละให้ให้ตั้งสติดีๆว่าเราทำได้ไม่ต้องกลัวว่าทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าถ้าดูแล้วว่าจูนจิต
อืมไม่ค่อยได้ฝึกเลยค่ะ
ถ้าจูนจิตได้ยังไงก็ทำได้ทุกคนค่ะ ขอจูนจิตได้เท่านั้นค่ะ ของเก่าของใหม่ได้ปั๊บก็ออกไปได้เลยค่ะ ไม่ยาก
ค่ะ
ค่ะ มีอะไรสอบถามเพิ่มไหมถือว่าวันนี้ทำได้ดีนะ
แล้ว คือ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
เป็นเอ่อ
เดี๋ยวพอ
ค่ะ
คุยกับอาจารย์เสร็จแล้วเดี๋ยวอุ้ยก็พี่อุ้ยก็
แผ่เมต
แผ่
ค่ะแผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำได้เลยค่ะ ก็เสร็จ
อ๋อแผ่เมตตาหมายถึงว่าอุทิศบุญให้กับ ทุกพระองค์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ให้ตัวเองให้ทุกพระองค์ให้ทุกท่านทุกดวงจิตที่เราอยากจะให้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อย่างนั้นไหมคะ โอเค
ค่ะ อ่า วันนี้พี่อุ้ยให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ ก่อนฝึกหลังฝึกเต็มสิบ
ประมาณสักเจ็ดพอมั้งอาจารย์
อ่าก็ถือว่าโอเคค่ะประประมาณราวๆนี้เจ็ดกับแปดค่ะก็ถือว่ามีความตั้งใจแล้วการที่เราสอบถามวันนี้ถือว่าดีมากนะ
ค่ะ
ถือว่า บางจะได้เป็นวิทยาทานต่อคนอื่นว่าเออคนไหนที่ไม่เคยฝึกจะได้รู้ว่าต้องฝึกยังไงเพราะบางคนอาจจะสงสัยแบบเวลาไปฟังเอ๊ะต้องทำยังไงอะไรยังไงวันนี้พี่อุ้ยก็เหมือนเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้องๆที่จะเข้ามาฝึกต่อได้รู้ว่าอ๋อต้องทำจิตแบบนี้นะต้องทำแบบนี้นะ
อืม
อย่าเพิ่งออกไปนะต้องอยู่กับตัวนะต้องต้องลักษณะนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากอาจารย์ว่า อาจารย์ก็จะขอคลิปเอาไปลงเช่นเคยนะคะเพราะว่าเป็นคำถามที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากแล้วก็สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
ดีด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
จะอนุญาตเนาะอนุญาตให้อาจารย์เอาไปลงเนาะ
ได้ค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
ค่ะก็
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่มีวันนี้
ค่ะ
แล้วแล้วมาฝึกผิดมาตลอดเลยค่ะคือคือไม่รู้
อ๋อ
เพราะว่าองค์องค์มาแบบองค์องค์ท่านลงอย่างเดียวอะค่ะตัวเองก็ไม่ได้ฝึกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็ถือว่าถึงจะเราเราจะนานๆทีฝึกแต่ถ้าจูนติดแล้วต่อไปนำไปฝึกทุกวันได้เลยนะคะก็จะทำให้จิตเราไปเร็วเหมือนหลายๆท่านที่ไม่เคยฝึกมาก่อนหน้านี้เลยคือนั่งสมาธิได้แค่ห้าห้านาทีแต่พอเริ่มฝึกสอบจิตได้ต่อไปก็ฝึกได้แล้วก็จิตไปเร็วเลยนะคะคือมันรู้วิธีการละตอนนี้พี่อุ้ยก็เริ่มรู้เทคนิควิธีการเราก็นำไปฝึกแล้วก็ฝึกฌานให้แน่นนะคะถ้าฝึกฌานแน่นแล้วทุกอย่างจะไปได้เร็วมากสัมผัสจะเร็วดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ขอบพระคุณมากอาจารย์ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พักผ่อนเยอะๆค่ะถือว่า
ค่ะ จ้ะ
สอบสอบดึกเหมือนกันนะคะนี่จนจะหกทุ่มแล้วค่ะจ้าสาธุค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยทานยาแบบกินให้ง่วงง่วงมานะเพราะว่าเพิ่งมาทราบจากอาจารย์ตอนสักสองทุ่มกว่าๆว่าจะมาสอบจิต
ค่ะ ค่ะ
จริงๆอ่ะทานทานยามาแบบ
ค่ะ
ยาเมารถนะคะมันเวียนหัวค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วมันก็จะง่วงหน่อยคิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะก็ถือว่าทำได้ดีอยู่วันนี้ถือว่าทำได้ดีอ่ะขอบคุณค่ะงั้นก็พักผ่อนนะคะอนุโมทนาบุญค่ะจ้า
ค่ะค่ะ รู้หมดเลยเนี่ย ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ